ถามมันเข้ามาเยอะเลยนะครับสำหรับการทำช่วงล่าง 5 ตันเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างไปดูเลยครับ เริ่มจากอันนี้เลยครับที่ใกล้ๆผมก่อนเลยเนี่ยแล้วก็สีสันสะดุดตาผมมากที่สุดเลยนะฮะเป็นตัวล้อแม็กบรรทุกเพลาลอยของโปรนะครับขอบ 15 สีสันสวยงามนี่จับดูนี่ยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับเพราะว่าสีนี้เนี่ยมาใหม่ล่าสุดนะครับล้อของเราเนี่ยมีหลายแบบหลายลายให้เลือกเลยนะฮะถ้าเกิดทางลูกค้าเนี่ยสะดวกเนี่ยขับเข้ามาที่เราได้เลยที่เพลาลอยโปรที่ตลาดไทยเนี่ยมาดูมาเลือกเองได้เลยหรือถ้าเกิดยังไม่สะดวกโทรเข้ามาติดต่อกับเราได้ครับล้อเนี่ยใบละประมาณ 5,000 กว่าบาทเองครับแนะนำนะอยากให้ใช้เพราะมันเป็นล้อแม็กบรรทุกแล้วก็มันหนามันแข็งแรงเราเอาไปยิงกันมาแล้วนะฮะทดสอบกันมาแล้วแน่นอนจริงๆของเรารับประกันตั้ง 3 ปีด้วยครับคุ้มๆกันไปเลยต่อจากล้อแล้วเนี่ยก็จะเป็นยางนะครับยางก็เป็นยางมิชลิน XCD ที่เรารู้จักกันที่เราใช้กันประจำอยู่แล้ว ตัวนี้ก็มีความแข็งแรงทนทานใช้กันไปยาวๆที่สำคัญที่สุดในการทำช่วงล่าง 5 ตันนะครับก็จะเป็นตัวเพลาลอยของเราครับเพลาลอยของเราเนี่ยชื่อว่าเพลาลอยรุ่น High Pro นะครับตัวเนี้ยจะมีเรียกว่าระบบเบรก ABS ทำงานได้เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับตรงรุ่นทั้ง D-Max ทั้ง Revo ส่วนยี่ห้ออื่นเนี่ยก็ใช้ ABS ได้เหมือนกันครับทั้ง Mitsu ทั้ง Nissan ใช้ได้นะครับเห็นว่าแจ้งรุ่นเราเท่านั้นเองนอกจากจะมีระบบ ABS ตรงรุ่นแล้วนะฮะเรียกว่ายังมีระบบตัวลูกปืนใหญ่ด้วยนะครับคือจะเป็นลูกปืนใหญ่เนี่ยใหญ่ทั้งตับนอกและตับในจะทำให้ลูกปืนเนี่ยมันไม่ร้อนใช้งานได้ดีไม่ต้องไปแบบ maintenance บ่อยใช้กันยาวๆเลยตกเนี่ยอยู่ที่เส้นละประมาณ 20,000 กว่าบาทเองครับอันนี้ของดีนะครับของใหม่มือหนึ่งเลยไม่ใช่ของมือ2มีรับประกันด้วยนะครับ1 ปีเพลาของเราต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนที่รับน้ำหนักเหมือนกันมันก็จะเป็นแหนบที่เราเห็นอยู่นี่ครับก็จะเป็นแหนบหนา 16 มิลเขาเรียกว่าแหนบดัดแหนบกระดานตัวนี้ก็จะเป็นแหนบกอดแหนบตัวนี้บอกได้เลยครับว่าอยากจะใช้แบบไหนนะครับใช้แบบ 12 มิล 16 มิลหรือ 20 มิลดัดไม่ดัดเนี่ยแจ้งเราได้เลยนะครับเราบริการเรื่องจัดทรงรถให้ด้วยนะครับขอแค่ว่าลูกค้าแจ้งมาแล้วกันแต่ผมดูแลให้เดี๋ยวผมจัดให้แหนบเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 8,000 กว่าบาทก็บอกกันมาได้เลยว่าใช้แบบไหนต่อมานะครับก็จะเป็นโช้คนี้ก็จะเป็นโช้คน้ำมันเป็นโช้คบรรทุกนะครับจะมีความหนืดเป็นพิเศษที่อยู่ติดกับโช้คก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคานโช้คไขว้แล้วก็แป้นตัวเนี้ยรวมชุดนี้เนี่ยประมาณ 6,000 กว่าบาทเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ตรงเตงเนี่ยก็จะมีให้เลือกครับถ้าเกิดเป็นรีโวเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 8 นิ้ว 7 นิ้ว 6 นิ้ว 5 นิ้วแต่ถ้าเกิดเป็น D-Max เนี่ยก็จะมีทั้ง 6 นิ้ว 5 นิ้ว แล้วก็ 3.5 นิ้วไอความยาวความสูงเนี่ยมันก็คือเรื่องการจัดทรงแหละครับบอกเราได้นะครับเราจะได้เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานกับทรงรถสวยๆของพี่ที่เหลือก็จะเป็นอะไรต่างๆเป็นสารแรกสะดือตัวรัดตัวประคองแต่ตัวประคองของเราอาจจะมีความพิเศษนะครับจะเรียกนี่ดูนะฮะเราจะเลเซอร์คำว่าโปรลงไปจะสวยงามกว่าที่อื่นมันจะไม่ใช่แบบเหล็กตัวยูเฉยๆมารัดอย่างนั้นไม่ใช่เราเลเซอร์เลยเพิ่มความสวยงามแล้วอีกอย่างคือสีมันพ่นได้พี่เลือกได้จะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงส้มสะท้อนแสงแบบนี้ขอบอกเลยว่าสวยสะดุดตามากเรื่องสีที่ผมพูดไปผมทำให้ฟรีนะครับไม่คิดตังค์เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเซ็ตช่วงล่าง 5 ตันอย่างเงี้ยเราทำสีให้ฟรีเลยไม่ว่าจะเป็นสีปลายแหนบก็เอยสีตัวประคองเอยหรือว่าสีแบบตรงหัวเพลาข้างทำสีให้ฟรีแค่บอกเราเองแค่นั้นเองทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรวมชุดนี้แล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณ 50,000 ปลายๆถึง 60,000 ต้นๆเองครับแล้วแต่สเปคการใช้งานเนาะถ้าเกิดเป็นล้อเหล็กก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นล้อโปรเนี่ยเป็นล้อแม็กเพลาลอยเนี่ยก็อยู่ประมาณ 60,000 กว่าๆอยากให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนนะพี่ๆชาวรถบรรทุกเนี่ยถ้าแบบคิดอยากจะทำรถบรรทุกแบบหนักสักคันนึงอยากทำช่วงล่างแบบสักคันนึงเนี่ยอยากจะให้คิดถึงเราเป็นที่แรกครับเพราะของเราเนี่ยบอกเลยว่าราคาแพงนะครับแล้วก็มีการใส่ใจนะครับลูกค้าทุกๆอย่างเลยว่าจะเป็นเรื่องสีหรือเรื่องทรงนะครับเบอร์ติดต่อของเรานะครับก็เบอร์ 02-102-1975 นะครับส่วนเพจก็คือเป็นเพจเพลาลอยโปรนะครับติดต่อกันมาได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับแต่วันนี้ก็พี่ๆก็น่าจะแบบเห็นทุกอย่างและกระจ่างแล้วว่าถอดจากเจ้าชุดนู้นมาจากชุดนี้เนี่ยมันเป็นแบบไหนก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ